สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Doll ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ โดยจะเป็นการทำนายช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยจะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนั้นไพ่บอกว่าคุณจะต้องกลับไปแก้ไขกับงานบางอย่างที่มันผ่านไปแล้ว ก็เลยต้องมาหยุดพักกับงานที่ทำอยู่ในตอนนี้ไปก่อนนะครับ หรือมันเป็นช่วงที่คุณต้องหยุดพักทำงานให้มันช้าลง แล้วก็หันกลับมาทบทวนพิจารณางานที่ทำอยู่เนี่ยว่ามันมีปัญหาอะไรอยู่บ้างนะ แล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆไปนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นไพ่บอกว่าคุณมีแนวโน้มที่จะต้องเสียเงินในการดูแลใช้จ่ายสำหรับคนในบ้าน หรือต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซึ่งต้องใช้เงินมากพอสมควรเลยนะครับ ก็ขอให้คุณเนี่ยเตรียมความพร้อมเผื่อเอาไว้ จะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นในภายหลังนะ และในเรื่องความรักอ่ะไพ่ก็บอกว่าคุณจะมีความรักใคร่ที่ดีและอบอุ่น ซึ่งเกิดจากการทำความเข้าใจในตัวกันและกัน และควบคุมอารมณ์ความรู้สึกจากปัญหาที่มีต่อกันเอาไว้ได้อยู่นะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบรักที่มีความหวานชื่น โดยจะเป็นความรักที่ดูเงียบๆ ไม่กระโตกกระตากกันมากนัก และถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใครเข้ามาก็ตามอ่ะ ตัวคุณเองก็ยังมีความสุข ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากสักเท่าไหร่นะ หน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ คุณจะได้รับการหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆเข้ามาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงาน หรือผลตอบแทนรางวัลต่างๆจากงานที่ทำอยู่ หรือไม่ก็มีมิตรภาพการช่วยเหลือต่างๆเข้ามาก็ได้นะ มันจึงทำให้คุณรู้สึกดีและมีความสุขกับงานที่ทำมากขึ้นนะ แต่มันก็มีเงื่อนไขบางอย่างติดมาด้วยนะครับ อย่างเช่นการที่คุณน่ะต้องทุ่มเทอยู่ทำกับงานตรงนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม หรือต้องมีความเกรงอกเกรงใจคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณก็ต้องระวังการตามใจตัวเอง และการใช้เงินผิดประเภท จนนำปัญหาบางอย่างมาสู่ตัวคุณได้นะ หรือคุณอาจจะนำพาชีวิตตัวเองเนี่ยให้ต้องไปอยู่ในบ่วงทางการเงิน เป็นพันธนาการที่ผูกรั้งคุณเอาไว้ ให้ต้องอยู่กับมันต่อไปยาวๆก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้น ในช่วงนี้คุณกับคนรักจะมีความรู้สึกเหินห่างต่อกันมากขึ้นนะ เพราะจะมีคนหนึ่งอ่ะต้องเดินทางแยกตัวออกไป แล้วก็ไปอยู่ในสังคมของตัวเองกันนะ หรือไม่เกิดจากการที่เริ่มทำตัวเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมกันก็ได้อ่ะ จนทำให้มีความคิดมากระแวงสงสัยกันขึ้นมาได้นะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบความรักจากการเดินทาง หรือจากคนห่างไกลที่เข้ามานะ แต่ก็จะถูกจ้องจับผิด โดนจับตามองโดยคนในสังคมของคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ มันจะเป็นช่วงที่คุณดูหมกมุ่นทุ่มเทกับงานที่ทำอยู่ หรือพบเจอปัญหาบางอย่าง ที่ต้องมาเร่งรีบแก้ไขทำกับมันนะ จนทำให้เกิดความเครียดและไม่มีความสุขกับงานที่ทำขึ้นมาได้อะแถมยังเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ด้วยนะโดยบางทีคุณน่ะอาจจะต้องทำอะไรให้มันช้าลงค่อยๆคิดพิจารณากับมันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็น่าจะคลี่คลายไปได้อยู่นะครับแล้วในเรื่องการเงินน่ะคุณจะได้รับรู้ถึงสัญญาณปัญหาบางอย่างหรือพบเจอช่องโหว่เกี่ยวกับเรื่องการเงินขึ้นมาได้นะโดยไพ่บอกว่าคุณไม่ควรจะนิ่งนอนใจแต่ต้องรีบลุกมาแก้ไขและจัดการกับมันตั้งแต่เนิ่นๆซะดีกว่านะครับ แล้วในเรื่องความรักอ่ะดูคุณจะพยายามทำตัวออกห่างเดินหนีออกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่นะครับโดยอาจจะยอมถอยยอมแพ้เพราะไม่อยากไปมีปัญหากับคนรักหรือไม่ก็เลือกที่จะทำตัวดุดุเพื่อไม่ให้คนรักเข้ามายุ่งเกี่ยวและก็ไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือสิ่งที่คุณกำลังสนใจในตอนนี้อยู่ก็ได้นะครับส่วนคนโสดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ความรักไม่ยุ่งแต่มามุ่งอยู่กับงานอย่างเดียวเลยนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะโดยภาพรวมไพ่ก็บอกว่ามันยังดีอยู่สามารถเดินหน้าพัฒนาไปได้อยู่นะครับแต่อีกใจหนึ่งเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกลังเลไม่ค่อยมีความสุขกับงานที่ทำมากนักเพราะต้องมาคอยดูแลและรับผิดชอบอะไรที่มันมากเกินไปอยู่นะครับหรือไม่ก็คุณอาจจะไม่ค่อยชอบใจจากการที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณมากเกินไปก็ได้นะและในเรื่องการเงินน่ะคุณจะได้รับข่าวสารทางการเงินที่ดีโดยอาจจะมาจากทางไกลก็ได้นะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ต้องมีการเดินทางเพื่อไปจัดการทำธุระทางการเงินตรงนั้นน่ะ หรือไม่ก็เป็นการที่ตัวคุณเนี่ยต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยลุกมารับผิดชอบทำสิ่งต่างๆให้มากขึ้นเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีทางการเงินของคุณเองนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นดูแลพวกคุณก็ยังมีความรักใคร่ที่ดีกันอยู่นะ แม้จะมีบางครั้งที่เกิดปัญหาต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างอะแต่ก็ยังสามารถปรับความเข้าใจและคืนดีกันได้อยู่นะครับโดยที่อาจจะมีลูกของพวกคุณเนี่ยเป็นกาวเชื่อมความสัมพันธ์กันอยู่ก็ได้นะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบรักที่หวานชื่นซึ่งจะมาแบบปุบปับแนวรักแรกพบเลยก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะไพ่ก็มาเตือนถึงปัญหาที่เกิดจากความเกรงใจระหว่างกันจนต้องมีการยอมเสียเปรียบหรือต้องยอมปล่อยปัญหาบางอย่างเอาไว้ไม่สามารถไปทำอะไรกับมันได้มากนักนะครับรวมไปถึงปัญหาที่เกิดจากความไว้ใจหรือปล่อยปละละเลยคนอื่นซึ่งเกิดจากความสนิทสนมที่มีกันมากเกินไปด้วยอ่ะและในเรื่องการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังดีพอที่จะประคองการใช้ชีวิตของตัวคุณเองไปได้อยู่นะแต่มันอาจจะไม่มากเพียงพอกับความต้องการบางอย่างของคุณมากนักหรือไม่ก็คุณกำลังเคร่งเครียดอยากที่จะพัฒนาเรื่องการเงินให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ก็ได้อะส่วนในเรื่องความรักเนี่ยดูคุณจะมีความปล่อยวางและเข้าใจกับตัวคนรักมากขึ้นแล้วก็เริ่มรู้สึกถึงสิ่งดีๆในตัวกันและกันจึงอยากที่จะหันหน้ามาพูดคุยและทำให้บรรยากาศความรักมันดีมากขึ้นกันอยู่นะครับส่วนคนโสดเนี่ยจะพบรักที่มีความสุขโดยจะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันแถมยังไม่คาดหวังกันมากเกินไปอีกด้วยนะ หน้าไพ่คนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะดูแล้วมันก็จะมีการเดินหน้าพัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งคุณก็ควรจะใช้จังหวะโอกาสนี้ในการทุ่มเททำงานของคุณให้มากขึ้นด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่คุณมีการโยกย้ายเปลี่ยนงานซึ่งเป็นงานที่ดีกว่าของเดิมก็ได้อะ และในเรื่องการเงินนั้นคุณต้องระวังและควบคุมรายจ่ายไม่ใช้เงินเพื่อความสุขและการเข้าสังคมจนมากเกินความพอดีไปนักนะครับรวมไปถึงต้องระวังการไว้ใจผู้อื่นและปล่อยปละละเลยเรื่องการเงินมากเกินไปจนเกิดปัญหาในภายหลังขึ้นมาได้นะ และในเรื่องความรักอ่ะไพ่ก็มาเตือนว่าคุณเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาความขัดแย้งมีปากมีเสียงกับคนรักขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เริ่มทำตัวเหินห่างหลบหน้ากันขึ้นมาได้อะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะลดความใจร้อนยอมถอยให้กันก้าวหนึ่งนะเพื่อเป็นการตัดปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆไปซะดีกว่านะครับส่วนคนโสดเนี่ยความรักก็ดูไม่ค่อยโดดเด่นซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ตัวคุณน่ะทำตัวดุดันจนเป็นการไล่คนอื่นออกไปจากชีวิตก็ได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะคุณจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางเกี่ยวกับงานที่ทำหรือมีงานบางอย่างที่ต้องแก้ไขซึ่งมันเป็นสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำเอาไว้มาก่อนนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่ามีแนวโน้มไปในทางที่ดีโดยจะมอบรายได้และสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นมันจะมีเหตุไม่คาดฝันที่ทำให้คุณต้องใช้จ่ายเสียเงินในช่วงนี้นะไพ่ก็เลยมาเตือนให้คุณเนี่ย ต้องควบคุมรายจ่ายเพื่อเตรียมความพร้อมเอาไว้สักตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นมันจะเป็นช่วงที่คุณดูดีมีเสน่ห์จนอาจจะชักนำปัญหามือที่สามเข้ามาซึ่งคุณก็ต้องระวังหลบเลี่ยงมันเอาไว้ด้วยนะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณกับคนรักเนี่ยพยายามจะง้องอนหันมาทำดีให้แก่กันอยู่อะแต่ก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยยังเหมือนจะเล่นตัวแล้วก็พยายามหลบหลีกกันอยู่ก็ได้นะแต่ก็ถือว่าบรรยากาศความรักของพวกคุณเนี่ยมันดีมากขึ้นนะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะมีความรักเข้ามาสู่ชีวิตเรื่อยๆอยู่นะแต่ก็จะมีคนหนึ่งอ่ะที่ดูปิดตัวเพราะยังหวงแหนในความโสดของตัวเองอยู่นะ โอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ